หื้อเจ้ากำมารออกหน้าเป๋นตับ นำหมู่เจ้าเดินตางลางพ่องนอน หุนหุนขวางขวาง ว่ากั๋วยักษ์ค้างเฮาจักสะดุ้ง พ่องปึกษากั๋นหลายคนหยาบยุ่ง หลายคนสูงมากนัก พ่องสวาทพระหุงพระเจ้าแปยักษ์ พ่องว่าข้านี้มีมนต์โบกขรปัด เกยผาบผจญยักษ์เย็นเยินต๋ามครูบอกหื้อ กั๋นไปฮอดเถิงอยู่ไก๋เยี่ยมเยือน พ่องอยู่บนคือเมฆลับ หันศพขอนนอนดินภูมิพับ ต๋าเหลือกปิ้นเมื่อมอนหันหญ้ายักษ์ ต๊าวต๋ายเหมือนคน เขาว่ายักษ์นอน ใผบ่อาจใก้ พ่องปอคดคอ คอลงแผ่วใส กั๋วยักษ์จังไรไล่กั๋น พ่องเก็บเอาหินขว้างไปตี้นั้น เอาสัมปะละหื้อหันที ลางพ่องนอน เอาก้านกล้วยตี๋ ปัทวีเสียงดังฮอดหั้น พ่องทิจามอายเสียงยาวสั้น บ่หันสำคัญยักษ์หาย พ่องอยู่ไก๋ก๋าย เอาก้อนดินไป แล้ววิ่งวิดพายคืนมาแลนายเฮย